มีตุ๊กตา
คิมจับแต่งตัวแล้วใช่ไหม
อ่ะ
ตุ๊กตาลมลุก
ดูดิ ใครจับหนูทำแบบนี้โลก
พี่คิมไงแสดงว่าดื้อใช่ไหมเรา
พี่คิม
ดื้อ
อ่ะ
เราดื้อเหรอลูก
ไปไหนไม่ได้
เหมือนเพนกวินเลยมันเหมือนอะไรนี่นะ
ดื้อมาก
ไม่รู้เหมือนอะไรนี่
เฮ้ยดื้อมาก
ดื้อ
อาจารย์ ยก
ไหนเนี่ย
มันมีจะทิ่ม ไม่รู้สึกผ้ามันหนา
ไหนให้เราลองอุ้มสิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งแกะนะเดี๋ยวพ่อไปล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อมาอุ้มนะ โอ้โหทำไมมันหนักอย่างนี้ เหมือนหนอน ชิเมโจตายเลย
คิมเขียนจดหมายโคตรโบราณ
มัมมี่เหรอลูกหนูเป็นมัมมี่เหรอลูกมัมมี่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 
เฮ้ยเดี๋ยว ไหนมา
เดี๋ยวดีเขายิ้มนะจริงๆเหมือนกับเขาชอบนะ
อ้าวไหนกล้องเธออะ นี่เหรอ
ที่รักคือเขาชอบปะ
เจ้าเหรอลูก
อาจารย์ไหมลูก
อ่ะไหนจุ๊บสิ
พึบ
จุ๊บต่อด้วย
เจ้าหมู
เฮ้ย เฮ้ยยา
เอ้ย
เฮ้ยยาเฮ้ยยา เฮ้ยยายา
แต่ก่อนเนี้ยน้องมีมอะเดียไอเดียมันก็ชอบนอนแบบเนี้ย
เดี๋ยว แน่นอนนอนด้น
เอาผ้าพันมาแบบ
ป้าพันทั้งตัว
เป็นแบบว่าเหมือนแบบ
ดูเขามองเลยอะ
เหมือนเหมือนซูชิอ่ะ
ดูเขามองเลยดิ
ชอบเนี่ย เป็นไงมั่ง
เงี้ยว